หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 บทบาทพระจิตเจ้า เรื่องวันเปนเตกอสเตและพระจิตเจ้า วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ สำหรับในช่วงต้นนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวันเปนเตกอสเตนะครับ เมื่อวันเปนเตกอสเตมาถึง บรรดาศิษย์ทุกคนมาชุมนุมในสถานที่เดียวกัน ทันใดนั้นมีเสียงจากฟากฟ้าเหมือนเสียงลมพัดแรงกล้า ทุกคนที่อยู่ในบ้านได้ยิน เขาเห็นเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้น แยกไปอยู่เหนือศีรษะของเขาแต่ละคน ทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม แล้วเริ่มพูดภาษาอื่นๆ ตามที่พระจิตเจ้าประทานให้พูด ขณะนั้นที่กรุงเยรูซาเล็มมีชาวยิวผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้ามาจากทุกชาติทั่วโลก เมื่อประชาชนได้ยินเสียงนี้จึงมาชุมนุมกันจำนวนมาก รู้สึกฉงนสนเท่ห์ เพราะแต่ละคนได้ยินคนเหล่านี้พูดภาษาของตน และประหลาดใจอย่างยิ่งว่า ทุกคนที่กำลังพูดอยู่นี้เป็นชาวกาลิลีไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเราแต่ละคนจึงได้ยินเขาพูดภาษาท้องถิ่นของเรา เราชาวบาเทีย ชาวมีเดีย และชาวเอลาม บางคนอาศัยอยู่ในเขตเมโสโปเตเมีย แคว้นยูเดีย แคว้นคัปปาโดเซีย แคว้นบอนทัสและแคว้นอาเซีย แคว้นฟรีเจีย และแคว้นบัมฟีเลีย บางคนมาจากอียิปต์และเขตของประเทศลิเบียรอบๆเมืองไซรีน บางคนก็มาจากกรุงโรม ทั้งชาวยิวและผู้กลับใจเข้านับถือลัทธิยิว บางคนเป็นชาวเกาะครีตและชาวอาหรับ พวกเขาได้ยินคนเหล่านี้ คือสานุศิษย์หรืออัครสาวกที่เป็นลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้าประกาศกิจการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นภาษาของเขา ทุกคนประหลาดใจและฉงนสนเท่ห์พูดกันว่า นี่หมายความว่าอย่างไร แต่บางคนก็เยาะเย้ยและกล่าวว่า พวกนี้ดื่มเหล้ามากเกินไปละมั้ง
เชิญพระจิตฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาข้าพระองค์ที่ทรงสรร เชิญประสิทธิ์โปรดพระพรวรนันท์เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือเจ้าผู้บรรเทาเล่าทุกร้อนพระคือพรจากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง พระทอทานชูชีวีอัคคียง พระคือรักปักลงใจให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระประทานสัพพพรแก่มนุษย์ พระประดุจดัชนีพระหัตถ์ขวา ของพระองค์ทรงนำมาพระบิดา ตามสัญญาพระแจ้งไข ไว้ดังนี้ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า โปรดประทานแสงสว่างกระจ่างฟ้า โปรดนำมาซึ่งแรงรักประจักษ์สี ให้มนุษย์ผู้ใจอ่อนย่อนวิธี ดับอัคคีคือกิเลสพาเด็จไป เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า
พระจิตเจ้า พระจิตเจ้าคือใคร พระจิตเจ้าหรือพระจิตผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทรงเป็นบุคคลที่สามแห่งพระตรีเอกภาพ คือพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียว และเท่าเสมอกับพระบิดาและพระบุตร มีพระสภาวะ และพระธรรมชาติแบบเดียวกัน กระนั้นก็ดี เราไม่พูดว่าพระองค์คือพระจิตแห่งพระบิดาเพียงเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นพระจิตแห่งพระบิดาและพระบุตรอีกด้วย คำว่าพระจิต เป็นคำแปล มาจากคำภาษาฮีบรู ซึ่งในความหมายแรกก็หมายถึงลมหายใจ อากาศ สายลม พระเยซูเจ้าทรงใช้ภาพลักษณ์ของลมที่เรารู้สึกได้ เพื่อสอนให้เราพอรู้บางอย่างถึงลักษณะธรรมชาติขององค์พระจิตเจ้า ผู้ทรงเป็นลมปราณของพระเจ้า ใครเล่าล่วงรู้ความคิดของมนุษย์ ถ้ามิใช่จิตของมนุษย์ที่อยู่ในตัวมนุษย์คนนั้น เช่นเดียวกัน ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความคิดของพระเจ้านอกจากพระจิตของพระเจ้า และพระจิตที่ไขแสดงพระเจ้านี้เองที่ทรงโปรดให้เราได้รู้จักพระคริสต์ พระวจนะของพระเจ้า พระวาจาทรงชีวิต เป็นพระจิตที่ตรัสผ่านทางประกาศกทั้งหลาย เมื่อพระจิตแห่งความจริงเสด็จมา พระองค์จะทรงนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล พระองค์จะไม่ตรัสโดยพระองค์เอง แต่จะตรัสทุกสิ่งที่ทรงได้ฟังมา และจะทรงแจ้งให้ท่านรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับรู้พระสิริรุ่งโรจน์ เพราะพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านรู้คำสอนที่ทรงได้รับจากเรา ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นก็เป็นของเราด้วย ดังนั้นเราจึงบอกว่าพระจิตเจ้าจะทรงแจ้งให้ท่านรู้ด้วยคำสอนที่ทรงรับมาจากเรา พระองค์คือพระจิตแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองพระองค์ไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่กับท่านและอยู่ในท่าน พระจิตเจ้าที่โลกหรือมนุษย์รับไม่ได้ เพราะพระจิตเป็นเพียงเสียงที่ตรัสในใจ คอยตักเตือน คอยบอก คอยชี้ทางแห่งความจริงและถูกต้องแก่เรามนุษย์เสมอตลอดมา โลกรับไว้ไม่ได้ เพราะไม่ยอมฟังเสียงนี้ของพระองค์ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงประทับอยู่กับพวกเขา พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่าน และท่านจะรับพระอานุภาพเพื่อจะเป็นพยานถึงเรา สำหรับคริสตชนได้รับพระจิตเจ้ามาประทับในใจเมื่อได้รับศีลล้างบาป เรามนุษย์จึงเป็นเหมือนพระวิหารของพระจิตเจ้านั่นเอง สรุปการเรียนในครั้งนี้นะครับ ในเรื่องของบทบาทของพระจิตเจ้าวันเบนเตกอสเตแล้วก็พระจิตเจ้านั่นเองนะครับ จากสื่อที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปนะครับ วันเบนเตกอสเตเนี่ยนะครับ ก็คือวันสมโภชหรือวันเฉลิมฉลองพระจิตเจ้า ซึ่งพระจิตเจ้าเนี่ยนะครับก็เป็นพระเจ้า นะครับ พระบุคคล หนึ่งในสามพระบุคคลที่ทางศาสนาคริสต์นะครับ นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยได้ใช้ ประโยคคำพูด ถึงพระเจ้านะครับ คือพระตรีเอกภาพนะครับ เหมือนที่นักเรียนได้ทำการ เดชพระนาม นะครับ ซึ่งเราจะเรียกกันว่าการทำสำคัญหมากกางเขน แต่ ทำไมเราจึงใช้คำว่าเดชพระนาม เพราะว่าเป็นการขึ้นต้น แล้ว หลายๆคนก็จะ เข้าใจได้ง่ายนะครับว่าคือทำอะไรนะครับ จากนั้นนะครับใน วันเปนเตกอสเตนะครับเขาก็ได้พูดถึงเหตุการณ์นะครับ ถ้านักเรียนได้ดูภาพประกอบไปนี่ก็คือเป็นวันที่ พระนางมารีหรือแม่พระนะครับ หลังจากที่พระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย ก็ได้ อยู่กับบรรดาลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่ครูมักจะพูดเสมอว่า บรรดาอัครสาวกนะครับ ก็คือบรรดาลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้า ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นการที่แม่พระได้ไปอยู่กับลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้านะครับ ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน กรุงเยรูซาเล็มนะครับ แล้วก็ณ เวลานั้นนะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์ของ พระเยซูเจ้ารวมถึงแม่พระก็เลยมารวมตัวกันเพื่อสวดภาวนา แล้วก็ เป็นการที่ เก็บตัวนะครับ เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้นไปว่าพระเยซูเจ้า ถูกตัดสินโทษประหารนะครับ ก็เลยเกิดความหวาดกลัวว่าจะถูกจับกุมด้วยหรือเปล่านะครับ จึงเกิดเหตุการณ์ว่าพระจิตเจ้าก็ได้ลงมานะครับ ดังที่นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพว่ามีเปลวไฟ ซึ่งในการเรียนการสอนของคุณครูในอนาคตเนี่ยก็จะพูดถึงสัญลักษณ์ของพระจิตเจ้า ซึ่งมีลักษณะที่ แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆ ซึ่งในการที่มีสัญลักษณ์ เกิดขึ้นนะครับ ให้ บุคคลได้เห็นเป็นรูปภาพรูปร่างเนี่ยเพราะว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ย พระจิตเจ้าเนี่ยเป็นองค์ความบริสุทธิ์นะครับ บางท่านก็อาจจะได้เขียนถึงพระจิตเจ้าในลักษณะว่าเป็นดวงวิญญาณที่อาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ต่างๆที่ถูกเขียนขึ้นโดยบรรดาลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้า แล้วได้เอ่ยอ้างนะครับถึงองค์พระจิตเจ้าเพื่อให้มนุษย์หรือผู้ที่ได้รับฟังนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัตินะครับคำสอนของพระเยซูเจ้าเรื่องราวของพระเยซูเจ้าเนี่ยเกิดความเข้าใจง่ายๆว่าพระจิตเจ้ามีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ จึงได้มีสัญลักษณ์ของพระจิตเจ้าเกิดขึ้นและ พระจิตเจ้าก็มีบทบาทนะครับในการกระทำ ต่างๆนะครับ รวมถึงได้กระทำกับมนุษย์ด้วย นะครับเอาไว้เรียนกันในครั้งต่อๆไปส่วนตรงนี้นะครับ ครูก็ได้พูดนะครับในสื่อว่าพระจิตเจ้าก็ทรงเป็นหนึ่งในพระเจ้านะครับที่อยู่ใน พระตรีเอกภาพหรือสามพระบุคคลนั่นเองนะครับ ดังนั้นพระจิตเจ้าจึงทรงมีบทบาทต่อมนุษย์นะครับในการกระทำต่างๆอย่างมากเลยนะครับจึง เราผู้ที่เป็นคริสตชน ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นับถือพระเจ้าเนี่ย จึงได้ให้ความสำคัญกับองค์พระจิตเจ้านะครับ เท่าเทียมกันหรือนะครับพอกับพระเจ้าหรือพระบิดา พระบุตรคือพระเยซูพระผู้ไถ่นะครับแล้วก็พระจิตนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ย ก็จะได้พูดว่าการที่พระจิตนะครับได้มาประทับอยู่กับมนุษย์นะครับซึ่ง มนุษย์เนี่ยก็ไม่ ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เท่านั้นนะครับนะในความเชื่อเนี่ยพระเจ้าเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคน นะครับแต่ในตรงนี้ก็บอกเขาก็พูดถึงว่าการที่พระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์นะครับก็เปรียบเสมือนว่าพระเจ้าได้มาประทับอยู่นะครับซึ่งก็ได้เปรียบ ร่างกายของมนุษย์จิตใจของมนุษย์เนี่ยแหละครับเป็นบ้านของพระเจ้าด้วยเช่นกันและพระจิตเจ้ามาประทับอยู่กับมนุษย์ได้นั้นก็เมื่อ เรา รับศีลล้างบาป อันนี้คือตามความเชื่อในหลักศาสนาคริสต์นะครับ นิกายโรมันคาทอลิกเลยนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ ครูก็จะมีเกมนะครับ ให้นักเรียนได้เล่นนะครับ ในการหาตัวอักษร นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของพระจิตเจ้านะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ นักเรียนกลับมาพบกับครูได้ใหม่ในเรื่องราวของบทบาทของพระจิตเจ้า ในการเรียนครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน